เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ครับผมเขางามๆครับผม ครับผมเขาหน้ามูนงามๆพี่น้องนี่ครับผม ข้าวเหนียวพี่น้องนี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว 4 เดือนครับผมนี่ ว่าข้าวเคี้ยวงูว่าซั่นครับผม ข้าวเคี้ยวงูครับผมนี่มาตากครับผม กวดตากพี่น้องให้มันแห้งครับผมนี่ แดดแห้งๆพี่น้อง เออ แดดแห้งๆครับผมนี่ฟ้ามันแห้ง ว่าได้ไปสีครับผมนี่ กวดครับผมนี่ นี่แนวกวดเขาพี่น้อง นี่แนวกวดเขาพี่น้องนี่กวด กวดครับลากไปลากมาเลยพี่น้องนี่ครับบางๆมันก็แห้งครับผม เก็บภาพตากเขามาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ อันนี้ข้าวเคี้ยวงูเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวเคี้ยวงู ประมาณ 4 เดือนครับผม ตามนานะ ประมาณ 4 เดือน จะเป็นข้าวหน้ามูลนะพี่น้องเด้อ นี่ข้าวหน้ามูล เม็ดงามอยู่พี่น้อง โอ้ นี่ครับผม เม็ดงามอยู่ครับนี่ เม็ดเต็มดีพี่น้องนี่ โอ้ย ข้าวเหนียวข้าวเคี้ยวงูครับผมนี่ เม็ดงามๆ กำลังตากแดด ตากได้จักแดดแล้วครับนี่ โอ้ กำลังตากเลย หมู่บ้านหมู่นี่ สามแดดบ่ครับ ยังจะเอาขึ้น โอ้ ครับผม นานว่าตากจักสองแดดแห้งๆว่าซั่น แต่สามแดดอย่ามันขอบ <laughs> สามแดดอย่ามันขอบครับผม ข้าวเหนียวเคี้ยวงูนะพี่น้องเด้อ นี่ผู้ใด 4 เดือนครับผม งาม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม